สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง YouTube คำรณสวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ไอเดียเล็กๆน้อยๆนะครับ ใน ระบบโซลาร์เซลล์เนาะการใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ซึ่ง จะมีข้อสงสัยอยู่ 2 อย่าง ซึ่งตอนแรกผมก็สงสัยเองนะครับ ว่าระหว่าง การชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยยกตัวอย่างเป็นแบตเตอรี่ 24 โวลต์เนาะซึ่งถ้าผมมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ 2 แผง คือเป็นแผง 360 วัตต์ 2 แผงเนาะระหว่างที่เราจะต่อวิธีที่ 1 คือต่อขนานกัน 2 แผงเนี่ยต่อขนานกันเพื่อ ต่อไปยัง control charger MPPT เนาะแล้วก็เอาไปชาร์จยังแบตเตอรี่ 24 โวลต์เนี่ยระหว่างวิธีต่อขนานกับต่ออนุกรมเนี่ย มันจะแตกต่างกันอย่างไร ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทดลองทำให้ดูนะครับ ว่าจะแตกต่างกันอย่างไรเนาะซึ่ง <coughs> ผมก็มีอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วล่ะอยู่ด้านหน้าเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวมาทดลองด้วยกันนะครับ จะได้หายข้อสงสัย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราต้อง พอเข้าใจระบบและอุปกรณ์ของเราก่อนนะครับ ซึ่ง ค่อยๆฟังผมแล้วก็ค่อยๆคิดตามไปนะครับ อันนี้เหมือนมาชวนคุยมากกว่า ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ คือผมมีแผง 360 วัตต์เนาะอยู่ 2 แผงด้วยกันนะครับ ซึ่งแผงหนึ่งเนี่ยถ้าเกิด รับแดดได้เนี่ยแรงดันก็จะอยู่ประมาณ 36-37 โวลต์ไม่ถึง 40 โวลต์แล้วครับต่อแผงเนาะส่วนกระแสเนี่ยเต็มที่เลยแดดดีๆก็ประมาณ 10 แอมป์นะครับ ถ้าเกิดว่าตามทฤษฎีเราต่อขนานกันเนี่ย2แผงอะเนาะก็แรงดันก็จะเท่าเดิม แรงดันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ36-37 โวลต์นะครับ ไม่เกิน 40 โวลต์แต่กระแสเนี่ยกระแสแผงหนึ่งมัน 10 แอมป์เนาะกระแสเนี่ยก็จะคูณ 2 ก็เท่ากับจะได้กระแสประมาณ 20 แอมป์2แผงรวมกันนะครับ ในการที่จะ วิ่งเข้ามา สู่ตัว charger MPPT นะครับ ซึ่งตัว charger ก็อาจจะ boost กระแสขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ในการชาร์จลงแบตเตอรี่ ซึ่งข้อดีก็คือเราจะได้กระแสเยอะในการชาร์จแบตเตอรี่ แต่ปัญหาคือ สายไฟเนี่ยก็จะร้อนเพราะว่ากระแสเนี่ยมันวิ่งค่อนข้างเยอะเนาะประมาณ 20 แอมป์เนี่ย ฉะนั้นสายไฟเส้นเล็กก็จะใช้ไม่ได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรา ขนานเพิ่มอีกนะครับ เป็น 3 แผ่น 4 แผ่นขึ้นไปเนี่ย ก็จะกระแสค่อนข้างเยอะและกลายเป็น30-40 แอมป์เงี้ยสายไฟก็จะต้องเส้นใหญ่มากๆ แล้วก็รองรับไม่ไหวแน่นอน เกิดความร้อนนู่นนี่นั่นสายไฟละลาย อันนี้คือเป็นทฤษฎีคร่าวๆในการที่ ต่อขนานแผงในการชาร์จแบตเตอรี่เนาะซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ถ้า เราก็ต้องรู้และออกแบบให้ถูกนะครับ ซึ่งกระแสที่เยอะเนี่ย นอกจากสายไฟที่จะรองรับได้แล้วเนี่ยคือตัว Control Charger ก็ต้องรองรับได้ด้วยนะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูว่า Control Charger ของเราเนี่ยรองรับแรงดันและกระแสที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูยกตัวอย่างตัวของผมเนี่ยนะครับ ตัวของผมคือตัวเนี้ยเป็น Control Charger MPPT ยี่ห้อ CJ เนี่ยก็มันจะรองรับกระแสได้ประมาณ 60 แอมป์แล้วดูตาม nameplate ก็แรงดันก็จะประมาณ100ประมาณ100นิดๆนะครับแต่ไม่แน่ใจนะว่า100เท่าไหร่ก็คือ ไม่ต่ำกว่า100อะแรงดันที่มันรับได้เนาะตาม nameplate ซึ่ง เราก็ไม่ควรต่อให้มีสเปคทั้งแรงดันและกระแสเกินนี้นะครับ มาดูที่ ตัวคู่มือเลยดีกว่าเราจะได้รู้ว่าตัวเนี้ยมันรับ แรงดันและกระแสได้ที่เท่าไหร่นะครับถ้าเกิดเราดูเนี่ยรุ่นนี้มันเป็นรุ่น MPPT 60 แอมป์เนาะก็สามารถชาร์จได้ทั้งระบบ แบตเตอรี่ 12 โวลต์ 24 โวลต์ 36 โวลต์ และ 48 โวลต์นะครับซึ่งเขาบอกว่า Max Solar Voltage เนี่ยก็คือถ้าเกิดเป็นรุ่นนี้รุ่น 60 แอมป์ก็จะรองรับแรงดันได้ถึงแรงดันแผงได้ถึง 160 โวลต์เลยทีเดียวซึ่งเราก็อย่าเอาถึงเลยก็เต็มที่สักประมาณ 120 ก็เพียงพอเผื่อเปอร์เซ็นต์ไว้ให้เขาด้วยนะครับส่วนกระแสเนี่ยก็จะรับcharging current นะครับได้ที่ 60 แอมป์นะครับ ช่องโหลด 20 แอมป์ ประมาณนี้แล้วเราต้องดูอะไรอีกนะครับสำหรับ charger ของเรานะครับเราต้องดูว่า ตัว กำลังวัตต์ที่จะเอาไปใช้กับแบตเตอรี่เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น ระบบ 12 โวลต์เนาะเราก็จะต่อแผงหรือใช้แผงเนี่ยไม่เกิน 720 วัตต์ส่วน 24 โวลต์ก็ 1,440 วัตต์นะครับ 36 โวลต์ 2,160 วัตต์แล้วก็ระบบ 48 โวลต์ 2,880 วัตต์นะครับซึ่งไม่ว่าเราจะต่ออนุกรมหรือขนานกันมาก็ต้องคำนึงถึง แรงดัน กระแสและวัตต์ด้วยนะครับมิฉะนั้นตัว Control Charger เนี่ยก็จะมีปัญหาแล้วก็พังได้นะครับ และถ้าเป็นวิธี ต่ออนุกรมแผงบ้างซึ่งที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยมันเป็นวิธีแรกเนาะวิธีต่อขนานแผงถ้า2แผงอนุกรมกันเนี่ยวิธีที่2เนี่ย มันก็ชาร์จได้เหมือนกันนะครับจากที่ทดลองเนี่ยก็คือแรงดันแผงมันก็จะคูณ2นะครับก็คือตามที่บอกไว้เนาะแผง360วัตต์2แผง1แผง มีแรงดันประมาณ 36-37 โวลต์นะครับที่วัดได้เนาะแล้วก็กระแสประมาณ10แอมป์ซึ่ง ถ้าเราต่ออนุกรมกันเนาะ แรงดันแผงก็จะเพิ่มขึ้นนะครับก็คูณ2ไปก็ตกประมาณ 70-80 โวลต์นะครับส่วนตัวกระแสเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ10แอมป์ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า จริงไหมนะครับ มาดูที่หน้าจอของ Display ตัว Control Charger นะครับ อันนี้ต่อแผงขนานกันโทษทีครับต่อแผงอนุกรมกันมานะครับดูฝั่งของแผงโซลาร์เซลล์นะครับตอนนี้แดดไม่ค่อยมีนะ ก็แรงดันจากแผงก็จะอยู่ที่ ประมาณ 56 โวลต์นะครับแต่ถ้าแดดดีๆก็จะขึ้นไปประมาณ 70 กว่าโวลต์ ตอนนี้กระแสประมาณ 6 แอมป์เนาะซึ่ง MPPT เขาก็จะ boost ขึ้นเป็นประมาณ 11 แอมป์นะครับเพื่อไปชาร์จเข้าแบตเตอรี่ จะสังเกตว่าเห็นไหมครับสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะต่อ ขนานหรือต่ออนุกรมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องออกแบบให้มันถูกต้องนะครับ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องต่อขนานเสมอไปหรืออนุกรมเสมอไปนะครับเราก็ต้องดูระบบของเราดูอุปกรณ์ของเรานะครับว่า แผงโซลาร์เซลล์เราเป็นยังไงมีจำนวนกี่แผงต่อแล้วมันจะมีกระแสมีแรงดันเกินกว่าอุปกรณ์เราไหมนะครับฉะนั้นเราต้องออกแบบให้ถูกต้องไม่ใช่ว่าเรามีความรู้ด้านขนานแผงอย่างเดียวก็ขนานกันจนกระแสมันสูงจนสายไฟละลายหรืออุปกรณ์ charger พังแบตเตอรี่พังนะครับมีความรู้เรื่องอนุกรมก็อนุกรมอย่างเดียวเลยจนแรงดันมันสูงเกินกว่าตัว charger ที่จะรับได้กว่าที่ อุปกรณ์อื่นๆจะรับได้จนอุปกรณ์เสียหายนะครับฉะนั้นอย่างที่บอกเรา หรือใครไม่สามารถตอบได้ว่าควรต่ออนุกรมหรือขนานอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะฉะนั้นเราต้องรู้ระบบของเราก่อนว่ามีอุปกรณ์ อะไรบ้างมากน้อยแค่ไหนอุปกรณ์กี่ตัวรองรับสเปคเป็นยังไงนะครับเพื่อที่จะมาประกอบเป็นระบบที่ปลอดภัยและใช้งานได้ถูกต้องนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่ผมมาแนะนำภายในคลิปนี้ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเสริมได้สำหรับผู้รู้และ ผู้เชี่ยวชาญด้านโซลาร์เซลล์นะผมก็ แชร์ไอเดียความรู้ของผมเองจากการที่ประสบพบเจอด้วยตัวเองมาเป็นคลิปนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าท่านใดสนใจนะครับแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์แบตเตอรี่ขายของตลาดนัดหรือจะแคมปิ้ง นอนไร่นอนนาเอาไปใช้กับระบบโซลาร์เซลล์นะครับก็คือผมมีแบตเตอรี่จำหน่ายทั้งระบบ12 โวลต์ 24 โวลต์ 36 โวลต์ 48 โวลต์นะครับอยู่ในกล่อง power box กันน้ำกันกระแทกแบบนี้เลยถ้าท่านใดสนใจแบบว่าอยากเคลื่อนที่เร็วแบบนี้นะครับเห็นไหมสวยๆกันเลยอยู่ในกล่องพลาสติก เคลื่อนย้ายง่ายๆเลยนะครับหรือใครที่อยากจะให้ทำชุดนอนนาให้นะครับนี่ชุดชาร์จพร้อมอินเวอร์เตอร์มีเบรกเกอร์มีอะไรครบชุดเลยพร้อมแผงโซลาร์เซลล์ก็คือ ง่ายๆไม่ต้องต่อประกอบอุปกรณ์เหล่านี้เองนะครับเอาไปเสียบสายเสียบใช้งานได้เลยนะครับชุดแบบว่ากึ่งสำเร็จรูปก็ติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรและ ID Line 0875414199 มาดู charger MPPT boost กระแสนะครับ อันนี้แผงโซลาร์เซลล์360 วัตต์ 2 แผง ต่ออนุกรมกันนะ อันนี้แรงดันแผง 2 แผงก็อยู่ประมาณ 57 โวลต์นะครับกระแสจากแผงประมาณ 10 แอมป์ ก็ boost ชาร์จแบตเตอรี่ประมาณ 19 แอมป์กว่าๆเกือบ 20 แอมป์เลย พัดลมตัว charger ทำงานเลย ดูครับ boost กระแสเท่าตัว สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ